โดยบรรยากาศของการสร้างบารมีของคณะสงฆ์สามเณรคณะท่านเจ้าภาพและผู้ใจบุญทุกท่านนะครับณ ธุดงคสถานชลบุรี จังหวัดชลบุรี ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ตั้งแต่เริ่มวันแรกของการเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวงกว้างนะครับ ทำให้ทุกท่านมาร่วมสั่งสมบุญที่ธุดงคสถานชลบุรีนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนนะครับในการสร้างบารมีแล้วก็ทำกิจกรรม อาทิอย่างเช่นนะครับคุณผู้ชม พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานเป็นประจำทุกวัน ก็ต้องปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเจ้าภาพภัตตาหารนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้สร้างบุญใหญ่ไปด้วยกัน รวมถึงกิจกรรมบุญเนื่องในวันพระ กิจกรรมที่ได้จัดขึ้นนะครับ ก็มีพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โครงการรักวัดนะครับ ซึ่งเป็นวัดตาระนะครับ ก็ได้เป็นการปฏิบัติบูชาแด่พระมหาปูชนียาจารย์ตลอดพรรษา ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม มีการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานะครับ แล้วก็บูชามหาปูชนียาจารย์ เวียนประทักษิณ สวดมนต์ระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบทสรรเสริญพระพุทธคุณในบทอิติปิโส มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ ปฏิบัติธรรมรวมใจเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ส่วนว่าบรรยากาศของการสั่งสมบุญในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เรามีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนคณะสงฆ์ที่ธุดงคสถานชลบุรีมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมกันรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญในพร้อมเพรียงกันเชิญรับฟังครับ
กราบคารวะพระมหาเถรานุเถระทุกรูป สวัสดีเพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน เจริญพร มหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกๆคนนะครับ ในวันนี้พระอาจารย์หรือกับผมก็จะได้มีโอกาสมาพูดคุยเกี่ยวกับ กิจกรรมของธุดงคสถานชลบุรี ซึ่งกับผมได้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ธุดงคสถานชลบุรี ได้มา พูดถึงกิจกรรมงานบุญของธุดงคสถานชลบุรีนะครับในช่วงเข้าพรรษานี้ นะ ซึ่งที่ผ่านมากิจกรรมของธุดงคสถานชลบุรีก็ได้จัดขึ้นทุกๆวัน มีเจ้าภาพมาถวายภัตตาหาร เป็นสังฆทานในทุกๆวันนะทั้งที่มาด้วยตัวเองที่เป็นเจ้าภาพภัตตาหารประจำวันนะครับ แล้วก็ ผ่านซูมด้วยนะมีกิจกรรม ทำกิจกรรมทุกวันนะช่วงเวลาประมาณ 10:30 น.ก็ได้มีการถ่ายทอดสด พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีญาติโยมมาถวายที่ธุดงคสถานชลบุรีก็ดีแล้วก็รับฟังถ่ายทอดสดผ่านซูมจาก ธุดงคสถานชลบุรีแล้วก็ญาติโยมก็อยู่ที่บ้านไม่สามารถมาได้ก็ร่วม อนุโมทนาบุญร่วมรับชมรับฟังทางบ้านอย่างนี้ก็มีกิจกรรมทุกๆวันเป็นประจำนะครับ ซึ่งจนกระทั่ง ยอดซูมของธุดงคสถานชลบุรีเนี่ยได้แชมป์เป็นอันดับหนึ่ง นะครับของประเทศนะครับ ก็ถือว่าน่าชื่นชมอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่ง ที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา และก็เจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำซูมกันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมนะรักวัดปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์นะซึ่งจัดเป็นกิจกรรมพิเศษขึ้นมาในช่วงเย็นนะมีการเดินเวียนประทักษิณรอบศาลาปฏิบัติธรรมนะมีการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็มีการสวดมนต์ทำวัดเย็น นั่งสมาธิแผ่เมตตา แล้วก็อธิษฐานจิต ร่วมกันนะครับ ซึ่งเป็นอธิษฐานจิตเกี่ยวกับงานบุญกฐินสำเร็จนะไม่ใช่งานบุญกฐินสมปรารถนาซึ่งจะจัดขึ้น ในวันที่ 24 ตุลาคมนี้นะครับของธุดงคสถานชลบุรี ซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้มาอย่างตลอดต่อเนื่องตั้งแต่วันเข้าพรรษาวันแรกจนมาถึงวันนี้นะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ 41 วันแล้วนะครับทำไม่เคยขาดเลย ก็ได้มีญาติมีพระภิกษุสงฆ์นะที่จำพรรษาอยู่ธุดงคสถานชลบุรีนี้ 20 รูป แล้วก็สามเณร2 รูป แล้วมีเจ้าหน้าที่มี ญาติโยมผู้นำบุญก็มาร่วมด้วยกิจกรรมร่วมด้วยกันนะครับ มี ทำกิจกรรมอย่างนี้ตลอดต่อเนื่องนะก็เปลี่ยนมุมหลายๆมุมนะซึ่ง บรรยากาศก็ร่มรื่นนะสดใสชุ่มเย็นนะครับในช่วงเข้าพรรษานี้ ก็ถือว่าเป็นการหล่อหลอมภายในหล่อหลอม บุคลากรที่อยู่ในธุดงคสถานชลบุรี ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มาทำวัดปฏิบัติธรรมร่วมกันในช่วงยุคโควิดนี้เราไปไหนไม่ได้ เราก็อยู่ที่ธุดงคสถานชลบุรีแล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นทำให้เราจิตใจผ่องใสนะ ผ่านพ้นจากวิกฤตต่างๆนี้ไปได้นะครับ นอกจากนั้นก็ มีกิจกรรมวันพระนะครับ วันพระนี่ไม่ว่าจะเป็นแรมข้างขึ้นหรือข้างแรม 8 ค่ำหรือว่า 15 ค่ำก็ดีนะครับ ก็ได้มีจัดกิจกรรมอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติ เรียกว่า โครงการบุพเปตพลีนะอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติ ซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้มาตลอดต่อเนื่องทุกๆวันพระไม่เคยขาดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพิเศษก็คือวันพระใหญ่ 15 ค่ำก็จะมีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็ได้มาจัดกิจกรรมด้านนอกห้องปฏิบัติธรรม ได้มาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตา นะครับร่วมกัน ซึ่งเราถือว่าเป็นกิจกรรมที่สวยงาม เป็นกิจกรรมที่ น่าศรัทธานะครับ เห็นแล้วก็ปลื้มปิติใจ ซึ่งภาพต่างๆ กิจกรรมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับศูนย์สาขาต่างๆ ทั่วโลกได้นะครับ แล้วก็ได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันว่า แม้เหตุการณ์โควิดจะระบาดอย่างไรก็ตาม แต่ลูกหลวงพ่อ หมู่คณะที่อยู่ ธุดงคสถานชลบุรีนี้ก็ไม่ทิ้งบุญนะครับ ก็หมั่นสั่งสมบุญ จะอยู่เป็นประจำไม่ตกบุญเลย แม้จะใส่แมสนะทุกกิจกรรมก็ใส่แมสด้วยนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดโควิดอยู่ แต่ถึงกระนั้นก็ตามก็ยังทำกิจกรรมอย่างนี้ตลอดต่อเนื่องไม่เคยขาดเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมงานบุญที่ดีมากนะครับ แล้วก็ ให้ บุคลากรภายในเนี่ยมีจิตใจผ่องใสอยู่ในบุญนะครับ ไม่ตื่นตระหนกในเหตุการณ์ข้างนอกที่เกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีในช่วงเข้าพรรษา กับผมในนามของคณะสงฆ์ธุดงคสถานชลบุรี แล้วก็ในนามตัวแทนของลูกพระธรรมที่ชลบุรีก็ขอเอาบุญมาฝาก พระอาจารย์ทุกๆรูปนะญาติโยมทุกท่านทั่วโลกนะครับ ซึ่ง ก็ เอาบุญทุกๆบุญนี้มาฝากนะครับผม